สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องคาเนกิทีวีนะครับ แล้วก็ชิดอย่างเงี้ยนะครับ ในรูปนี้ครับ นะครับ ตอนนี้อยู่กับเดียคนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือเปลี่ยนชื่อมานะครับ แล้วลบวิดีโอทั้งหมดไปหมดเลยนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ เป็นพลาดทางเทคนิคครับ เดียถ่ายวิดีโอไม่ได้เป็นเพราะว่าเดียโหลดเยอะเกินไป ขออภัยคลิปที่ว่าเสชิด้วยนะครับ ตอนนี้มีคนกดอยู่ 92 คนแล้วนะครับ เดียลบไปแล้วนะครับ เพราะว่า เดียอยากไม่ลบแต่ต้องลบเกินไปนะครับ ขอโทษนะครับ วันนี้เดียจะมาแต่งตัวคาเนกิกันนะครับ แบบแต่งกัน เริ่มต้นเนี่ยต้องหา ชุดคาเนกิก็ต้องอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็อย่างนี้เนาะ แล้วก็ นี้ก็เป็นอะไร เสื้อคาเนกิสีดำใช่ไหมใช่เอาสีดำไปเลย สีดำอะไรนี้เอามาทำไมเนี่ยอ๋อ เฮ้ยทำไมเนี่ย โอเคกางเกงคาเนกิก็ นี่แน่เลย คาเนกิแล้วก็ อันนี้ก็สีขาว รองเท้าไม่ต้อง คาเนกิอย่างนี้ใช่ไหมครับ ต้นแล้วก็เปลี่ยนผม นี่ จะดูตามแบบ ตรงนั้นนะ ให้เป็นสีขาวให้หมดเลยครับ แล้วก็อันนี้ไม่เกี่ยว นี่เต็มเลย นี่ไอ้จะเอาออกไหม ไอ้คุณผู้ชมอาจจะสงสัยนะทำไมปิดข้างเท้าไม่ได้ทุกคนก็ไม่ปิดแต่ข้างที่อันนี้ ขอโทษด้วยครับที่พูดคำหยาบที่ได้พูดไปหลายวันแล้ว เนี่ยต้องใช้อันนี้นะผ้าปิดตาไม่รู้จะใช้ อันเคียอันนี้ทำไมนะครับ โอเคคุณผู้ชม คาเนกิก็ตา ฝั่งนั้น ตาฝั่งนั้น สีแดงครับ ค่ะ เงินอยู่ในแบงค์จะเช็คดูพอแฟนมึงลายเม็ดอยู่แกงไม่แกงก็จะเช็คดู ออกตัวไปกัดจู ผมทำเพลง ถ้ามีเสียงรบกวนเดี๋ยวผมจะบอกให้ออกไปนะครับ ตาต้องแดงด้วย ตาต้องแดงครับ มีนั้นด้วย โอเค นี่ครับคาเนกิ ว่าท่าเอาท่าไหนดี เอาไม่เอาเถอะ โอเคเอาท่าไหนดี ลองผิดอีกถูกพื้นไม่เอาไม่เอามันไม่ใช่สไตล์คาเนกิ นี่ไหม นี่ต้องอันนี้นะครับ ก่อนผมจะ รอนะ คุณผู้ชมเดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะ ใครมาแล้วใครมาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม